วันนี้นะคะกิฟนำรถมาส่งมอบอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คนจังหวัดชัยภูมินะคะ อยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้และอยู่กับครอบครัวพี่อนันต์อยู่ด้านหลังนะคะ ลูกค้ากิฟขี้อายค่ะกิฟก็เลยขออนุญาตลูกค้ารีวิวนะคะ บ้านหลังใหญ่ กับรถคันใหม่นะคะรถป้ายแดงด้วยเอามาจอดหน้าบ้านแล้ว คันนี้หล่อกว่าคันอื่นแน่นอนค่ะ ลูกค้ากิฟนะคะ พี่อนันต์นะ เลือกเป็น TRAVO Overland Plus นะคะ 2.8 นะคะ สีขาวนะคะ White Pearl Platinum นะคะ Platinum White Pearl ผู้ชื่อสีถูกหรือเปล่าเนี่ย โอเค คันนี้จัดเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้ากุ๊บกิ๊บนะคะ กิ๊บพาชมนะ แบบ เร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าใครที่แบบเล็ง TRAVO Overland Plus สีขาวอยู่นะคะ ชมคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ แต่คันนี้จะหล่อกว่า Overland Plus ที่อื่นทั่วไปเพราะอะไรคะ ตัวนี้ลูกค้ากิฟนะคะทำออเดอร์มาเลย สั่งจัดเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ที่ตัดกับตัวรถนะคะ สีที่ตัดกับตัวรถแต่ให้ความลงตัวนะคะ เพราะว่าอะไรถ้าเป็นสีขาวสีเดิมอะค่ะ มันกลืนกันไปหมดเนาะมันยังหล่อไม่พอนะคะ ตอนนี้น้องลูกพีชก็ได้ใส่รองเท้านะคะ เดินมาช่วยพี่กุ๊บกิ๊บรีวิว อันนี้เบิกใหม่ค่ะ งานแท้ของเดิมเราคืนให้เอากล่องลูกค้าเอาไปแล้ว ของเดิมเราคืนให้นะคะ ลูกค้าขาก็ลูกค้าจะได้ของแท้กลับบ้านไปเลย 2 ชิ้นนะคะ
ข้อดีข้อเสียข้อดีก็มีว่า
เป็นสีดำเงาอันหนึง แล้วก็เป็นสีขาวที่มากับตัวรถอันหนึงเผื่อวันหนึ่งเบื่อ คือถ้าใครอยากหล่อเนี่ยต้องจัดให้มันตัดนะคะ อันนี้เป็นเทรนด์ตอนนี้เลยสำหรับ TRAVO Overland Plus นะคะ แต่ถ้าใครแบบเบื่อเบื่ออยากจะเปลี่ยนเป็นสีเดิม คุณก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนง่ายนะคะ คือไม่ยุ่งยากเลยและที่สำคัญนะคะกิฟติดตั้งและแถมเป็นงานแท้ทุกชิ้นนะคะ ในส่วนของด้านหน้าหล่อมากๆยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะคะดูส่วนอยากโชว์โช้คค้ำฝากระโปรงดิวกิฟนะคะ แถมเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าให้ลูกค้ากิฟด้วยนะคะสำหรับตัว TRAVO Overland Plus เนี่ยออปชั่นมันมาเต็มมาครบอยู่แล้วนะ รายการของแถมเนี่ยแทบจะน้อยชิ้นมากเลยนะคะ ลูกค้าส่วนมากก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าไงอะเน้นเป็นประกันทะเบียนพรบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แถมไปนะคะ ลูกค้าอย่าลืมแบบกิฟนะ ตัวเปิดมันจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่ขับ TRAVO ตัวใหม่นะคะ ตัวโช้คค้ำฝากระโปรงหน้ากิฟติดตั้งให้นะคะ คุณลูกค้าดูค่ะ เป็นงาน Toyota Accessory งานของแท้นะคะ กิฟสั่งติดตั้งเป็นของแถมให้ลูกค้ากิฟทุกท่านนะคะ ไปดูค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ดูเม็ดสีนะคะสำหรับใครที่ชอบสีขาวมุกนะคะ ใครที่เล็งไว้นะคะ มันเป็นขาวที่แบบ ดูดีดูเท่นะคะ คือเป็นขาวมุกเนาะแต่มันจะไม่อมเหลืองเท่าไหร่นะคะ และที่สำคัญ detail ทุกอย่างที่ตัดกับสีดำอ่ะมันจะทำให้รถคุณอ่ะดูหล่อดูขึ้น คือแต่งแล้วขึ้นต้องบอกแบบนี้ดีกว่า ด้านข้างนี่นะกิฟว่าติดคิ้วกันสาดให้รองประตูมือจับมีให้นะคะ ฟิล์มเซรามิกกิฟก็แถมให้นะคะสำหรับตัว Overland Plus นะคะคันนี้เนาะโอ้โหด้านหลังหล่อมากนะคะ จัดมากับ roll bar เฉพาะนะคะ ที่เป็น Overland ของเขานะสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์ความเป็น Overland ค่ะ และด้านหลังหล่อกว่าใครเพราะอะไร ตัวโลโก้นะคะเป็นโลโก้ปั๊มตัวนูนขึ้นมานะคะ เป็นโตโยต้าโดดเด่นสีดำเงาของตัวโลโก้นะคะที่ปั๊มลงไปนะคะ ที่มันตัดกับตัวเนี่ยค่ะที่บอกขาวตัดดำนะคะทำให้ด้านหน้าค่ะ ต้องเติมกระจังหน้าที่เป็นสีดำทำให้ตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ จะได้เข้ากัน matching กันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะคะ และใครนะคะที่แบบสนใจสีขาวนี่นี่นี่ดิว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 ความระวิงนี่ความยิบเนี่ยวิงเนี่ยของตัวขาวมุกของเรานะคะโตโยต้าทำสีขาวแบบละเอียดเนียนตามากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีที่แบบประกายเม็ดสีคือพุ่งมาก อันนี้คือออกแดดนะ มิติสีไม่ว่าจะในร่มหรือออกแดดนะคะ คือดูดีทุกองศาเอาเป็นว่าสำหรับกิฟนะสีขาวเนี่ยที่หนึ่งของกิฟอยู่แล้ว จริงๆนะ ซีซั่นเนี้ยสีแอดขายดีนะ แต่สีขาวก็ไม่แพ้ใครนะคะ เพราะอะไรอย่างที่บอกค่ะ ถ้าสีขาวเนี่ยกิฟคิดว่ารถอะ เวลาล้างอะจะดูใหม่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ สีขาวพอรถล้างดูใหม่เลย คือดูเหมือนออกรถใหม่ป้ายแดงตลอดเวลาเลยนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าทางบ้านล่ะคะ คุณเล็งสีอะไรกันอยู่คะวันนี้ Platinum White Pearl ขาวมุกสีแอด สีส้ม หรือสีดำ Black Mica สวยทุกสีค่ะสำหรับ TRAVO Overland Plus แต่วันนี้นะคะ คันนี้นะคะของพี่อนันต์นนะ จัดส่งแล้วนะคะที่หน้าบ้านชัยภูมินะคะอำเภอจตุรัสนะคะ บรรยากาศบ้านดีมากแบบคือน่าอยู่น่านอนน่านอนค้างมากเลยนะคะ วันนี้ทำไม่ได้นะคะ ต้องกลับไปส่งมอบรถคุณลูกค้าทางบ้านต่อนะคะ สนใจโทรเบอร์กิฟเบอร์เดิมเบอร์เดียวนะ 090-985-9807 กุ๊บกิ๊บรับสายค่ะ ยินดีดูแลลูกค้าทุกที่ทั่วประเทศไทยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมดิวบอกว่าอย่าลืมอยากหล่อนะคะ จัดกระจังหน้านะ งานแท้จัดที่กุ๊บกิ๊บปักตะกร้าแล้ว <laughs> ออกรถกับกิ๊บแถมฟรีนะ ไม่ต้องมาจิ้มตะกร้ากิ๊บนะ โอเคไป